เจ้าแหวนวงใหญ่
มันใหญ่ ใน
สดใสแววตา
แววตา
กลิ้งไปกลิ้งมา
กลิ้งไปกลิ้งมา ท่าทางไปไกล
ท่าทางไปไกล
เป็นรูปวงกลม
เป็นรูปวงกลม ขอบมนกลิ้งได้
ขอบมนกลิ้งได้
หายไปเร็วไว
หายไปเร็วไวเห็นไหม
เห็นไหมเซอร์เคิล
circle
Circle.
circle
พูดทีดัง
วงกลม
circle วงกลม circle
วงกลม
วงกลม
Circle.
circle
วงกลม
圆形
เหวียนฉิง
วงกลม
圆形
อ้าวพูดสิคะ
หนึ่งง่วง
<laughs>
วงกลม
แล้ว
เอ้าหนูง่วงแล้วเหรอ
圆形
วงกลม
ก็อ่านคนเดียวก็ได้
ปิกาบู
มองดูไข่ไก่ ในปากกล้าหวาย
<laughs>
รูปร่างละม้าย
ละไม้
แร่
ดูคล้ายวงกลม
วงกลม เรียกว่าวงรี
เรียกว่าวงรี
ปิกาบ
ไม่มีเหลีู่ยมคม
ไม่มีเหลี่ยมคม